ฝีมือเชฟครับ วันนี้เราทำเมนูอาหารกินส้มตำกันไปแล้ว มาต่อด้วยลูกชิ้น เชฟของเราคือพี่เจมส์แล้วก็หน้าลูกชิ้น ไหนพี่โชว์ตัวหน่อย
แบตหมดยัง
พี่โชว์ตัวหน่อย นี่พี่ผม
โชว์ตัว
<laughs> พี่เจมส์ครับพี่เจมส์พี่เจมส์
โชว์ตัว
เขาจะโชว์ตัว <laughs> นี่นะลูกชิ้นนั้นกำลังตึงเครียดกับผู้หญิงอยู่
น้ำลูกชิ้น
โอ้โห
คนให้ไม่ได้ไงเข้าใจไหม
เราไปฟังกันหน่อยดีกว่าว่าเขาคุยอะไรกัน
ไม่เคยให้เบอร์พี่เลยแม้กระทั่งในโรงพยาบาลหรือว่าใน
โอ้โหให้เบอร์กันด้วย อันตรายอันตราย ไหนพี่โชว์ตัวอีกสักหนึ่งรอบ
โอ้ยน้ำมาไม่เอาอาย
นี่ น้องน้ำสุดสวย แอปหน่อยเร็ว
มากเลย
<laughs> นี่พี่ตูนครับ MK จำเอาไว้อยู่ในครัวล้าง